การถวายทานช่วยละความตระหนี่ลดความหวงแหน ความพึงพอใจในการบริจาคและความเสียสละมาแทนที่ ความตระหนี่หวงแหนลาภวาสนาก็บังเกิด การถวายสลากภัตเป็นการทำบุญที่ไม่เจาะจงผู้รับ การถวายสลากภัตเป็นการถวายทานแด่พระสงฆ์โดยไม่เจาะจงรูปใดรูปหนึ่ง ทำให้ผู้ถวายสามารถละวางความเห็นแก่ตัวและความลำเอียงได้ เป็นการส่งเสริมความสามัคคี การจัดงานถวายสลากภัตมักเป็นการร่วมมือร่วมใจของคนในชุมชน ทำให้เกิดความสามัคคีและความสัมพันธ์ที่ดีระหว่างวัดและชุมชน เป็นการสืบสานประเพณีอันดีงาม การถวายสลากภัตเป็นประเพณีที่มีมาตั้งแต่สมัยพุทธกาล เป็นการรักษาวัฒนธรรมและสืบทอดพระพุทธศาสนา ได้รับบุญกุศล ผู้ถวายสลากภัตจะได้รับบุญกุศลอันยิ่งใหญ่ เพราะเป็นการถวายทานแด่พระสงฆ์ผู้ประพฤติธรรม เป็นการช่วยเหลือเกื้อกูลพระศาสนา อุทิศส่วนกุศลได้ ผู้ถวายสามารถอุทิศส่วนกุศล จากการถวายสลากภัตให้กับผู้ที่ล่วงลับไปแล้วได้ เป็นการแสดงความกตัญญูต่อบรรพบุรุษ สลากภัตคืออาหารแห้งหรือผลไม้ที่นำมาถวายพระสงฆ์ โดยใช้วิธีจับสลากเพื่อให้พระสงฆ์แต่ละรูปได้รับอาหารที่ญาติโยมนำมาถวายอย่างทั่วถึง ไม่มีการเจาะจงว่าจะถวายแก่พระสงฆ์รูปใดรูปหนึ่ง วิธีถวายสลากภัตโดยทั่วไป เตรียมสิ่งของ จัดเตรียมอาหารแห้งผลไม้ หรือเครื่องไทยธรรมอื่นๆ ตามกำลังศรัทธา เขียนสลาก เขียนชื่อผู้ถวายหรืออุทิศส่วนกุศลลงในสลาก นำไปวัด นำสิ่งของและสลากไปที่วัดในวันที่มีการถวายสลากภัต ถวายพระกล่าวคำถวายสลากภัตและนำสิ่งของไปวางในที่ที่ทางวัดจัดเตรียมไว้
จับสลาก พระสงฆ์จะทำการจับสลาก
หากสลากที่จับได้ตรงกับสิ่งของที่ท่านถวายพระสงฆ์รูปนั้น ก็จะรับสิ่งของนั้นไป การถวายสลากภัตเป็นทานที่มีอานิสงส์มาก เพราะเป็นการให้ทานด้วยจิตที่บริสุทธิ์ไม่หวังผลตอบแทน และเป็นการสนับสนุนพระภิกษุสงฆ์ให้มีปัจจัยในการปฏิบัติศาสนกิจ การพบเจอคือการร่วมบุญวาสนาการลาจากคือโชคชะตาการจับสลากจะได้รู้ว่าใครคือผู้ร่วมชะตากับเรา